สวัสดีค่ะ งานด้านหนึ่งที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงให้ความสำคัญอย่างยิ่งคือ งานด้านการแพทย์และสาธารณสุข ที่ทรงมีพระเมตตาห่วงใยราษฎรของพระองค์มาโดยตลอด ทรงตระหนักว่าสุขภาพพลานามัยที่ดีของประชาชน เป็นปัจจัยสำคัญของการสร้างสรรค์ทรัพยากรบุคคลอันมีคุณภาพ ไว้เป็นพลังในการพัฒนาประเทศค่ะ วันนี้เราพาคุณผู้ชมมาที่นี่ โรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชเลิงนกทาจังหวัดยโสธรที่แห่งนี้ได้ชื่อว่าเป็นโรงพยาบาลที่เป็นที่พึ่งของประชาชนยามเจ็บป่วย และยึดมั่นที่จะสืบสานพระราชปณิธานขององค์นายกกิติมศักดิ์เพื่อให้คนไทยทุกคนมีสุขภาพดีทั่วหน้า เราไปติดตามเรื่องราวที่น่าสนใจของที่นี่กันค่ะ โรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชเลิงนกทา เป็นหนึ่งใน 21 โรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชทั่วประเทศ ตั้งอยู่ที่ตำบลสวาทอำเภอเลิงนกทา จังหวัดยโสธร พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ขณะดำรงพระอิสริยยศ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ทั้งยังมีพระเมตตาเสด็จวางศิลาฤกษ์และเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดโรงพยาบาลด้วยพระองค์เอง เมื่อวันที่ 6 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2522 ปัจจุบันโรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชเลิงนกทา ยกระดับเป็นโรงพยาบาลชุมชนขนาดใหญ่ 120 เตียง มีแพทย์เฉพาะทางในพื้นที่ 3 จังหวัดคือ จังหวัดยโสธร จังหวัดมุกดาหาร และจังหวัดอำนาจเจริญ เพื่อลดความแออัด และประชาชนสามารถเข้าถึงบริการได้มากขึ้น จนได้รับการแต่งตั้งเป็นโรงพยาบาลแม่ข่ายโซนเหนือของเขตบริการสุขภาพที่ 10และผ่านการรับรองความสามารถมาตรฐาน ISO 15190 2003 รางวัลปฏิบัติมาตรฐาน Green and Clean Hospital ระดับดีมากพัด และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับผู้อำนวยการโรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชเลิงนกทาจังหวัดยโสธรค่ะ กับนายแพทย์เจนวิทย์เวชกามาค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ได้มีโอกาสเดินทางมาถึงที่อำเภอเลิงนกทาเลยนะคะ ซึ่งที่นี่โรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชเลิงนกทาก็ดูแลประชาชนที่นี่แล้วก็อำเภอใกล้เคียงด้วย อยากจะให้ท่านผอ.ค่ะ ได้เล่าถึงประวัติของที่นี่โดยสังเขปให้พวกเราฟังหน่อยค่ะ
ครับก็ แรกเริ่มเดิมทีนะครับตั้งแต่ตอนเป็นโรงพยาบาลชุมชนขนาดเล็กนะครับ อย่างที่ทางพระราชปณิธานของพระองค์ท่านคือต้องการที่จะให้ ประชาชนในพื้นที่ห่างไกลเนี่ยได้รับการบริการที่เสมอหน้ากันนะครับเพราะฉะนั้นโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชทุกแห่งเนี่ย ก็จะพยายามขยายบริการพัฒนาบริการต่างๆเพิ่มศักยภาพของตัวเอง เพื่อจะดูแลประชาชนให้ได้ทัดเทียมกับชุมชนเมืองนะครับ ปัจจุบันโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเลิงนกทาเอง ก็ถือว่าเป็นโรงพยาบาลชุมชนขนาดใหญ่ที่สุดใน3จังหวัดนะครับมุกดาหารอำนาจเจริญยโสธรนะครับ มีแพทย์เฉพาะทางอยู่8สาขาหลักนะครับ ซึ่งตรงเนี้ยมันทำให้ประชาชนในอำเภอเลิงนกทาเองนะครับหรือแม้แต่ไปอีก8อำเภอข้างเคียงเนี่ยไม่ต้องเดินทางไกลไปรักษาที่โรงพยาบาลจังหวัด
ค่ะแล้วตอนนี้ก็เรียกได้ว่าโรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชนะคะก้าวสู่ทศวรรษที่ 5 แล้ว นอกจากทั้งเรื่องคุณภาพของบุคลากรทางการแพทย์ที่คุณหมอได้เล่าให้ฟังแล้ว เราจะมีการพัฒนาหรือว่าการบริหารพัฒนาด้านการบริการอื่นๆอีกไหมคะ
ก็ณปัจจุบันนะครับโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชนะครับทั้ง 21 แห่งก็เข้าสู่ทศวรรษที่5นะครับ โดยทศวรรษที่1นะครับโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชทุกแห่งก็จะอยู่ในพื้นที่สีแดงไม่ก็สีชมพูนะครับณเวลานั้นนะครับทศวรรษที่1ก็เลยเป็นเรื่องของการสร้างศรัทธาให้เกิดขึ้นในพื้นที่ชุมชนนะครับพอมาทศวรรษที่2มันจะเป็นเรื่องของการพัฒนาการบริการนะครับทศวรรษที่3เป็นเรื่องของการพัฒนาคุณภาพเพื่อให้โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชทุกแห่งมีคุณภาพที่ดีนะครับทศวรรษที่4เป็นเรื่องของการสร้างผู้นำนะครับแล้วก็เป็นการสร้างเครือข่ายณปัจจุบันนะครับโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชนี้ เข้าสู่ทศวรรษที่5นะครับเป็นเรื่องของการสร้างองค์กรแห่งความสุขเป็นผู้นำในการทำให้เกิดโรงพยาบาลแห่งความสุขเกิดขึ้นนะครับ โดยพระองค์ท่านนี่ตรัสไว้ว่าโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเนี่ย ทศวรรษที่1 2 3 4เนี่ยเก่งแล้วนะครับเป็นองค์กรเป็นโรงพยาบาลที่เก่งมีบุคลากรที่มีความสามารถอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเรานำความดีความเก่งเนี่ยออกไปพัฒนาชุมชนให้เขามีคุณภาพชีวิตที่ดีนำความรู้ที่เรามีไปพัฒนาบ้างมันก็เลยเกิดคำว่าสลายรั้วโรงพยาบาลนะครับ
ค่ะเรียกได้ว่าต่อจากนี้นะคะทั้งคุณหมอแล้วก็ทีมบุคลากรทางการแพทย์ไม่ได้ทำงานเฉพาะในโรงพยาบาลเท่านั้นแต่ว่าก็จะดูแลประชาชนถึงนอกรั้วโรงพยาบาลนะคะอยากให้ผอ.ได้พูดถึงโควิดหน่อยค่ะต้องบอกว่า2ปีที่ผ่านมานะคะและยังปัจจุบันนี้โควิดก็ยังอยู่กับประเทศไทยของเราทางโรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชเลิงนกทามีการตั้งรับมือยังไงบ้างกับสถานการณ์โควิดคะ
โควิดก็อย่างที่เราทราบกันดีนะครับว่า ก็ตั้งแต่ปี 2019 นะครับจนตอนนี้ก็ 2022 นะครับอยู่กับเรามาเกือบจะ 3 ปีแล้วนะครับ โรงพยาบาลนี่คือเสาหลักของชุมชนคือที่พึ่งของชุมชนนะครับเป็นหน่วยงานเป็นองค์กรในพื้นที่ที่มีความรู้แล้วก็มีศักยภาพในการดูแลเรื่องโควิดมากที่สุดเพราะฉะนั้น เวลามีปัญหาโควิดมาคิดอะไรไม่ออกนี่โรงพยาบาลต้องเป็นที่พึ่งให้เขา
ค่ะก็ต้องบอกว่าเรื่องโควิดก็ยังต้องอยู่กับเรานะคะต้องเป็นกำลังใจให้ทั้งทีมแพทย์บุคลากรการแพทย์ทุกคนเพราะว่าตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะหนักหน่วงอยู่นะคะแต่ว่าโรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชเลิงนกทาค่ะนอกจากจะพัฒนาเทคโนโลยีทางการแพทย์แล้วมีแพทย์เฉพาะทางนะคะแล้วก็ใส่ใจบริการด้านอื่นๆอีกหนึ่งอย่างที่ท่านผู้อำนวยการให้ความสำคัญนั่นก็คือเรื่องของสมุนไพรแล้วก็ภูมิปัญญาท้องถิ่นค่ะอยากจะให้ผอ.ได้พูดถึงหน่อยค่ะ
ก็อย่างที่กล่าวไปเบื้องต้นนะครับว่าที่ทำงานของเราไม่ใช่ในรั้วโรงพยาบาลนะครับที่ทำงานของเราคืออำเภอเลิงนกทา นะครับ หรือว่าอาจจะเป็นพื้นที่ใกล้เคียงที่คอยดูแลเรามีหน้าที่ดูแลประชาชนนะครับ ในเรื่องของสมุนไพรก็เช่นกันนะครับที่ชุมชนในอำเภอเลิงนกทาครับอย่างที่เราจะไปเนี่ยที่น้อมเกล้าเนี่ย เป็นชุมชนที่มีศักยภาพในเรื่องของป่าสมุนไพรนะครับมีต้นปงเปงนะครับต้นปงเปงนี้มีที่เดียวที่ป่าที่บ้านน้อมเกล้านะครับ เขามี ศักยภาพด้านสมุนไพรมีบุคลากรมีป่าชาวบ้านมีผู้นำชุมชนมีวิสาหกิจชุมชนที่มีความรู้เรื่องสมุนไพร มีโรงเรียนที่สนับสนุนเรื่องสมุนไพรนะครับขณะที่โรงพยาบาลมีแพทย์แผนไทย รู้จักวิธีการนำสมุนไพรมาใช้อย่างถูกวิธีรู้จักวิธีการที่จะ ขยายตลาดให้นะครับเพราะฉะนั้นเรานำองค์ความรู้ของเราไปเอาเภสัชเอา แพทย์แผนไทยออกไปช่วยต่อยอดให้กับชุมชนตรงนั้นนะครับ
ค่ะจากที่ผอ.เล่ามานะคะก็ได้เห็นการทำงานอย่างมีส่วนร่วมของโรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชไม่ว่าจะเป็นทางด้านการแพทย์แผนไทยการแพทย์ทางเลือกรวมทั้งมีการร่วมมือกับรพสต.
ครับ
ชุมชนโรงเรียนแล้วก็หมู่บ้านด้วยที่เราจะไปวันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะไปดูรายละเอียดกันวันนี้ขอบคุณผอ.มากเลยนะคะขอบคุณค่ะ งานการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกของโรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชเลิงนกทาเปิดให้บริการผู้ป่วยนอกเปิดให้บริการด้านการแพทย์แผนไทยในการตรวจวินิจฉัยรักษาโรคและฟื้นฟูสภาพด้วยศาสตร์การแพทย์แผนไทยได้แก่การนวดไทยประคบสมุนไพรอบไอน้ำสมุนไพรฟื้นฟูมารดาหลังคลอดจ่ายยาสมุนไพรนอกจากนี้ยังให้บริการคลินิกกัญชาทางการแพทย์แบบบูรณาการซึ่งผ่านเกณฑ์ประเมินมาตรฐานการจัดให้บริการกัญชาทางการแพทย์ของโรงพยาบาลอยู่ในระดับดีมากจากจังหวัดยโสธร อีกหนึ่งบริการที่น่าสนใจนะคะของโรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชเลิงนกทานั่นก็คือการแพทย์แผนไทยและแพทย์ทางเลือกนะคะอยากจะให้เล่าถึงการบริการที่นี่หน่อยค่ะว่ามีบริการด้านใดบ้างคะ
ค่ะในส่วนงานแพทย์แผนไทยของเรานะคะก็มีการให้บริการด้านสุขภาพนะคะที่ครอบคลุมทั้ง4มิตินะคะได้แก่การส่งเสริมสุขภาพนะคะการป้องกันโรคการรักษาโรคและก็ฟื้นฟูสภาพซึ่งทางของเรานี้ก็จะประกอบไปด้วย4ด้านด้วยกันนะคะก็คือ 1. ด้านเวชกรรมไทยนะคะก็คือการตรวจรักษา โรคด้วยทฤษฎีการแพทย์แผนไทยนะคะ 2. ด้านหัตถเวชกรรมไทยนะคะเราก็จะให้บริการเกี่ยวกับการนวดแผนไทยนะคะประคบสมุนไพรแล้วก็การอบสมุนไพรนะคะด้านที่ 3 ก็คือด้านเภสัชกรรมไทยนะคะเราก็จะให้การสั่งจ่ายยาสมุนไพรนะคะให้กับผู้มารับบริการตามกลุ่มโรคหรืออาการต่างๆนะคะ 4. ด้านผดุงครรภ์ไทยนะคะเราก็จะดูแลในส่วนของมารดาและก็ทารกนะคะในระยะหลังคลอดด้วยศาสตร์การแพทย์แผนไทยก็อย่างเช่นการอบสมุนไพรนะคะการทับหม้อเกลือนะคะการอยู่ไฟนะคะตัวนี้เป็นต้นนะคะแล้วก็นอกจากนี้นะคะงานแพทย์แผนไทยเรานะคะยังมีผลิตภัณฑ์สมุนไพรนะคะเพื่อสุขภาพมาใช้ในบริการวางจำหน่ายที่นี่ด้วยนะคะ
นอกจากนั้นค่ะยังมีการรักษาแบบคู่ขนานด้วยก็คือทั้งแพทย์แผนไทยแล้วก็ในส่วนของผู้ป่วย OPD อันนี้รักษาโรคอะไรบ้างคะ
ค่ะในส่วนของคลินิก OPD คู่ขนานก็จะเป็นกลุ่มผู้ป่วยโรคข้อเข่าเสื่อมนะคะก็จะให้บริการด้วยการรักษาโดยการหัตถบำบัดหรือการนวดนะคะร่วมกับการพอกยานะคะแล้วก็โรคอัมพฤกษ์อัมพาตนะคะเราก็จะให้การนวดฟื้นฟูสภาพนะคะด้วยการนวดเหมือนกันแล้วก็มีการฟื้นฟูสภาพด้วยการนวดและการประคบสมุนไพรร่วมด้วย
ค่ะ ค่ะ อื
นะคะเราก็จะให้คลินิกโรคเฉพาะทางนะคะเกี่ยวกับภูมิแพ้แล้วก็โรคไมเกรนนะคะ
ม ค่ะ
ซึ่งตัวนี้เราก็จะใช้วิธีการรักษาโดยการหัตถบำบัดหรือการนวดร่วมกับการสุมยานะคะตัวนี้ก็ใช้ได้ดีเหมือนกัน
ค่ะซึ่งการรักษาแบบคู่ขนานกับ OPD หมายความว่าประชาชนเข้ามาทำบัตรผู้ป่วยนอกอะไรปกติเหมือนมาหาหมอปกติใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วเราก็ใช้การแพทย์แผนไทยในการรักษาด้วย
ถูกต้อง
แล้วเขาได้ทานยาที่เป็นยาแบบ แพทย์แผนปัจจุบันด้วยไหมคะ
ตัวนี้ก็มีนะคะแต่คนไข้บางท่านก็จะไม่กินยาแผนปัจจุบันนะคะจะไม่รับยาแผนปัจจุบันต้องการยาแผนไทยอย่างเดียวก็มีหมอก็จะจ่ายยาแผนไทยให้ด้วยนะคะอย่างเช่นเถาวัลย์เปรียงอย่างเงี้ยในกลุ่มผู้ป่วยข้อเข่าเสื่อม
อื ม ค่ะ เห็นว่ามีโรงเรียนสมุนไพรด้วยที่นี่ค่ะเป็นยังไงบ้างคะโรงเรียนสมุนไพร
ค่ะสำหรับโรงเรียนสมุนไพรนะคะตัวนี้เราก็ได้ไปทำกิจกรรมที่โรงเรียนน้อมเกล้านะคะซึ่งจะมีกลุ่มงานแพทย์แผนไทยนะคะโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเรานะคะร่วมกับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านน้อมเกล้านะคะรวมถึงคณะครูโรงเรียนน้อมเกล้านะคะได้มีการจัดการเรียนการสอนนะคะในชั่วโมงเรียนนะคะเกี่ยวกับการแพทย์แผนไทยนะคะ
เดี๋ยววันนี้เราจะไปดูกันนะคะว่าโรงเรียนสมุนไพรเป็นยังไงบ้างนะคะขอบคุณมากเลยนะคะ และตอนนี้นะคะเราก็เดินทางมาถึงโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านน้อมเกล้าอำเภอเลิงนกทานะคะ ซึ่งที่นี่ค่ะก็มีส่วนช่วยนะคะในเรื่องราวของสมุนไพรแล้วก็เกี่ยวกับการแพทย์แผนไทยที่โรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชด้วย อยากจะทราบถึงบทบาทค่ะของรพสต.กับงานสมุนไพรไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของโรงเรียนสมุนไพรแล้วก็หมอพื้นบ้านช่วยเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
บทบาทของรพสต.บ้านน้อมเกล้านะคะ คือเริ่มต้นเลยที่เราเข้ามาทำงานตรงนี้คือเราจะถอดบทบาทแล้วก็องค์ความรู้ของหมอพื้นบ้านนะคะ ที่เรามีอยู่ในพื้นที่ทั้งทรัพยากรธรรมชาติที่เป็นสมุนไพรเราได้ถอดองค์ความรู้ของท่านมาเนี่ยมาพัฒนาจากตำรับยาที่เป็นยามัดแห้ง มาแปรรูป
หมอยาก็คือคนเฒ่าคนแก่ที่เป็นชาวบ้านที่นี่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะจะเป็นปราชญ์ชาวบ้านค่ะ
ที่มีความรู้เรื่องสมุนไพรใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะหลังจากที่ถอดองค์ความรู้เนี่ยเราก็ได้มีตำรับยาที่เราทำไว้เนี่ย จะมีอยู่6ตัวตอนแรกนะคะ แล้วก็พัฒนารูปแบบการใช้แปรรูปสมุนไพรที่มีอยู่ในพื้นที่เนี่ยจนได้จัดตั้งกลุ่มวิสาหกิจชุมชนแล้วก็เริ่มมีการดำเนินงานโรงเรียนสมุนไพรโดยได้รับการสนับสนุนจากโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเลิงนกทานะคะเข้ามาอีกแรงหนึ่งทั้งด้านวิทยากร ด้านความรู้แล้วก็เรื่องยานะคะ
อยากให้ยกตัวอย่างสมุนไพรหน่อยค่ะที่นี่มีอะไรบ้างคะ
เอาเด่นๆเลยก็คือต้นโป่งเป่ง
ค่ะ
โป่งเป่งเนี่ยเรานำมาสกัดทำเป็นขี้ผึ้งโป่งเป่ง
นี่หนูก็เพิ่งเคยได้ยินนะคะ
ค่ะ
โป่งเป่ง
ใช่ค่ะโป่งเป่งใช่ค่ะเป็นพืชเฉพาะประจำถิ่นที่นี่เลยซึ่งในสมัยโบราณเลยก็ได้ผู้เฒ่าผู้แก่เนี่ยจะใช้รากของต้นโป่งเป่งเนี่ยแก้พิษงูพิษทุกชนิดนะคะที่กัดไปแล้วหรือว่าตะขาบแมงป่องอะไรเงี้ยเพราะว่าแต่ก่อนเขาอาศัยอยู่ในป่ากันเราก็เลยปรับแล้วก็แปรรูปมาเป็นขี้ผึ้งง่ายต่อการใช้ง่ายต่อการพกพา
มีเฉพาะที่นี่เลยไหมคะ ค่ะแล้วมีอย่างอื่นอีกไหมคะ
อย่างอื่นที่เด่นๆอีกก็จะเป็นโลดทนงแดง ซึ่งจะเป็นสูตรยานางแซง อันนี้พ่อหมอแซงก็คือท่านเสียชีวิตไปแล้วก็ทิ้งยาสูตรนี้ไว้ให้ก็คือใช้โลดทนงแดง ก็จะเป็นแก้อาการปวดตามข้อส่วนใหญ่จะเป็นผู้ป่วยโรคเกาต์ที่นำไปใช้
ค่ะก็เรียกได้ว่าทำให้ประชาชนนะคะได้เห็นความสำคัญของภูมิปัญญาที่มีอยู่แล้วในท้องถิ่นทำให้หมอชาวบ้านที่อาจจะค่อยๆหายไปนะคะได้ถ่ายทอดความรู้เรื่องราวสมุนไพรสู่ลูกหลานนะคะก็ต้องบอกว่าเป็นความร่วมมือของโรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชเลิงนกทารพสต.บ้านน้อมเกล้าแล้วก็ที่สำคัญคือมีโรงเรียนด้วยเดี๋ยวเราจะไปดูที่โรงเรียนกันนะคะวันนี้ขอบคุณมากเลยค่ะ
วิธีรักษาของเราก็ ขึ้นกับอยู่คนป่วยนะครับ ไม่รู้ว่าจะมาในรูปแบบไหนโรคไหนนะครับ ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นพวกนิ่วนะครับ ในไตนะครับ นิ่วในกระเพาะปัสสาวะเป็นนิ่วเล็กๆนะครับ ก็รักษาใช้สมุนไพรครับ ส่วนใหญ่แล้วพื้นที่ของป่าเฮานี่มัน 1,800 ไร่นี่มีแต่เป็นคลังยาเป็นสมุนไพรทั้งหมดเลยครับ ที่เคยใส่มาตั้งแต่บรรพบุรุษทางรพสตก็ประสานกันก็รวมทั้งครูบาอาจารย์คุณครูอยู่ทางโรงเรียนนะครับก็ได้ตั้งกลุ่มชมรมหมอยาน้อย เพราะว่าที่ได้พวกเพิ่นสืบทอดสมุนไพรที่เฮามีความรู้อยู่ที่บ่ให้มันสูญหายไปครับภูมิใจหลายครับภูมิใจมีการประสานงานเป็นรูปธรรมมากขึ้นระหว่างรพสตแพทย์แผนไทย ถือว่ามาส่งเสริมทางด้านการใส่สมุนไพรการทำความสะอาดสมุนไพร นะครับการแปรรูปสมุนไพรจังซี่ก็มีการแนะนำมากขึ้นกว่าที่เฮาเฮ็ดมาแต่ก่อนนะครับ
ในการใช้ชีวิตประจำวันก็มีสมุนไพรใกล้ตัวทุกอย่างก็มาใช้ได้ค่ะ เช่นแมลงสัตว์กัดต่อยก็เป็นของ โป่งเป่งค่ะขี้ผึ้งโป่งเป่งค่ะ ใช้ได้เวลาเข้าป่าก็กันยุงได้อย่างนี้ค่ะ ใช้ทุกอย่างได้ ใช้ตลอดอย่างนี้นะคะ เป็นพืชที่อยู่ในชุมชนนี้ค่ะ แล้วก็วิธีใช้เราก็แค่เอามาฝนกินแก้พิษแก้อะไรเนี่ยค่ะ แต่พอคุณหมอเข้ามาอยู่ก็มีการปรับปรุงมาใช้เป็นขี้ผึ้งเป็นอะไรเนี่ยค่ะ
สอนนวดครับ นวดบ่านวดหลัง นวดแขน นวดขาครับ ใช้กับพ่อแม่ครับ
ค่ะตรงนี้นะคะก็เป็นที่ที่โรงเรียนบ้านน้อมเกล้านะคะใช้ปลูกพืชสมุนไพรนั่นเองอยากจะให้ผอ.ค่ะเล่าถึงกิจกรรมของนักเรียนที่มีส่วนร่วมเกี่ยวกับเรื่องของแพทย์แผนไทยแล้วก็สมุนไพรในชุมชนหน่อยค่ะ
ครับผมสืบเนื่องมาจากโรงเรียนน้อมเกล้านะครับตั้งอยู่บนพื้นที่ของป่าชุมชนเกือบ 2,000 ไร่นะครับนั้นมีความหลากหลายของพันธุ์พืชและก็พืชสมุนไพรนะครับทีนี้เราได้ประสานกับโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเลิงนกทาและก็โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลน้อมเกล้านะครับเกี่ยวกับเรื่องของสมุนไพรและก็มีปราชญ์ชุมชนเข้ามาให้ความรู้ เราก็ทำงานเกี่ยวกับชมรมของเด็กๆนักเรียนนะครับซึ่งเกี่ยวกับโรงเรียนห้องเรียนสมุนไพรหมอยาน้อยและก็หมอนวดน้อยนะครับ
ค่ะ
เราได้ความรู้จากองค์กรและก็บุคคลที่มีความรู้มาพัฒนาลูกๆนักเรียนของเรานะครับลูกๆนักเรียนก็ได้ประโยชน์ก็คือสามารถนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันได้นะครับและก็สามารถส่งต่อให้กับครอบครัวและก็ชุมชนเป็นองค์ความรู้ที่ยั่งยืนต่อไปครับ และก็ผมเชื่อเป็นอย่างยิ่งว่าถ้าลูกๆนักเรียน ท่านใดที่มีความสนใจก็สามารถพัฒนาต่อยอดเป็นอาชีพในอนาคตได้ครับ
ค่ะ อย่างน้องๆที่นี่เริ่มตั้งแต่ชั้นไหนคะที่เขาจะได้เรียนรู้กับการปลูกสมุนไพรการใช้สมุนไพรค่ะ
เราเริ่มตั้งแต่ชั้นอนุบาลเรียนรู้เบื้องต้นเลยนะครับ
โอ้อนุบาลเลยค่ะ
ครับผมให้รู้การปลูกนะครับและก็รู้จักพืชสมุนไพรในเบื้องต้นและก็ไล่ระดับขึ้นไปเรื่อยๆจนกระทั่งถึงมัธยมนะครับเป็นการแปรรูปด้วยนะครับ
ค่ะ อยากให้ผอ.ช่วยขยายความคำว่าหมอนวดน้อยกับหมอยาน้อยให้เราฟังหน่อยค่ะ
หมอนวดน้อยเนี่ยนะครับเราเป็นโครงการชมรมหมอนวดน้อยนะครับที่ทำเกี่ยวกับเรื่องนวดนะครับเป็นวิชาชีพหนึ่งที่เด็กๆเนี่ยพอเรียนรู้แล้วเนี่ยสามารถนำไปต่อยอดพัฒนาเป็นอาชีพได้นะครับโดยได้รับความอนุเคราะห์จากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลและก็กลุ่มงานแพทย์แผนไทยของโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเป็นผู้ให้ความรู้นะครับ
ค่ะ
และอีกอย่างหนึ่งเกี่ยวกับหมอยาน้อยเนี่ยเราเป็น นักเรียนที่มีความรู้เกี่ยวกับยาเบื้องต้นสามารถแนะนำน้องๆเกี่ยวกับยาเบื้องต้นได้อย่างนี้นะครับ
ค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้เราจะเห็นได้ว่าโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเลิงนกทานอกจากจะให้การดูแลด้านสุขภาพอนามัยของคนในโรงพยาบาลแล้วยังสลายรั้วโรงพยาบาลนำความเก่งมาพัฒนาชุมชนจนเกิดภาคีเครือข่ายหลายๆภาคส่วนช่วยสนับสนุนคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นรวมทั้งน้องๆจากโรงเรียนบ้านน้อมเกล้าแห่งนี้ค่ะที่พร้อมจะเติบโตไปเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพและไม่ลืมที่จะพัฒนาชุมชนของตนเองต่อไปขอบคุณสำหรับการรับชมพบกันใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ